ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้เดินทางส่งของให้ FC เนาะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณ FC เด้อค่ะ ที่เพิ่นอุดหนุนครีมมาเนาะ
แม่น
ค่ะ อุดหนุนครีมมาเพิ่นก็ทดลอง แล้ว หน้าเพิ่นดีขึ้นเพิ่นก็กลับขึ้นมา
ครับผม
สั่งต่ออีก
แม่นสั่งต่อเพราะว่า
ค่ะ
ใส่ได้ผลเนาะ
ค่ะ
หน้าใสหน้าชุ่มชื่นขึ้นครับผม
ค่ะ เอาไว้เว้าท้ายคลิปเนาะเถาะ
ครับ
ค่ะ ครีม คลิปนี้น้ำเชียกับเก่ามาเชียสิพาไปตามแนวทางเลขของ
แม่ FC จากเชียงรายครับผมที่เขามาเชียร์ลง
ค่ะ
เป็นงวดแรกว่าหันล่ะครับผมงวดว่าหันเพิ่นให้หลักสิบ
ค่ะ ค่ะ
4ตัวแต่ว่าเขาแล้วครับผมเข้า7เลยครับผมหลักสิบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วน เลขลางเพิ่นกะ หลังจากที่เพิ่นว่าเดินมาดีๆว่าหันหลุดครับผมแต่ว่างวดนี้เราไปคุยกับแม่ว่าเพิ่นจะให้ต่อบ่ครับ
ค่ะ รุด เพราะว่าเพิ่นโทรมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ปล่อยต่องวดหลักสิบบน
แม่น
โอ้เขาหลายงวดเนาะเถ่า
แม่นสถิติที่เพิ่นเขียนให้นี่ เขาแต่ว่าก็ได้พิสูจน์แล้วครับผมว่าหันเข้าจริงแล้วครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
พิสูจน์แล้ว
น้ำเสียก็เห็น FC ก็เห็นค่ะ
แม่น
เข้าจริงงวดว่างหันนี่ ค่ะ งวดแรกที่เอามาลงคลิปเนาะ
ครับผม
ค่ะ FC เพิ่นก็สิเบิ่งงวดแรกนี่ล่ะค่ะ กับน้ำเชียกับเก่ามาเชียค่ะ
ครับ
เข้า7หลัก10ค่ะ78เนาะ
แม่น
ค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่2ที่นำเสนอหลักสิบบน
ครับ
แต่ว่า FC ก็เอาเลขดับปูศรีสะเกษจึงสีมาตัดออกก็ได้เด้อค่ะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นมี4โต
ครับ
มันหลายเนาะเถาะ
ครับ
ค่ะ พอสำเนียงจังสีเนาะเถาะ
ครับผม
ค่ะ ตัดออกค่ะท่านผู้ชม ซอยกันค่ะท่านผู้ชมโอ้งวดว่าหันนี่
ครับ
หมู่บ้านนี่ FC ฝืนไปเนาะ ค่ะ
เอกออกเหมือนทึ่งออกพี่น้องเนาะ
เอาค่ะท่านผู้ชม ไปฟังแม่ในคลิปกันเลยเด้อค่ะว่า
ครับ
งวดนี้แม่สิได้หลักสิบตัวใดเด่นลางสิเข้าบ่งวดนี้เพราะว่างวดว่าหันหลุดเด้อค่ะ
ครับผม ครับ
สำหรับหลักสิบบนเขาเด้อค่ะ ขอบคุณแนวทางแม่จาก
เชียงรายเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ไปรับชมรับฟังแม่กันเลยเด้อค่ะ แต่ว่าน้ำเชี่ยขออัดเสียงเพิ่นจักหน่อยที่จริงเพิ่นบ่ค่อยอยากให้อัดเด้อค่ะ
แม่น
ขออนุญาตแม่เพิ่นแล้วค่ะ พ่อให้ FC เพิ่นได้ยินเสียงจักหน่อยค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ ล่างได้ตัวไหนคะแม่
6 กับ 5
6 กับ 5งวดเมื่อกี้หลุดนะแม่เนาะ
ใช่
ค่ะ ประกบคู่ไหมแม่
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
มาหลักสิบบน
ค่ะ หลักสิบบนค่ะแม่บัดนี้
5432
5432ค่ะ
จ้ะ
หลักสิบบน
ว่าหันเข้า7แม่ไปมัก 6ครับผมเสียดาย
ว่าไงไหม <laughs>
โอ้น้ำยังบ่ลด
สองตัวนั้นมันหลุดเนาะ
ครับแม่
ค่ะ
เอาสองตัวก็เอาไปไว้นั่นน่ะเอาเป็นแนวทาง
หลักสิบแม่
4 กับ 2
หลักสิบแม่ชอบตัวไหนนะ
มันไม่ยังไม่รู้4 กับ 2มันได้4 กับ 2ที่ปันให้ดิ
อ๋อ เลขเด่น4 กับ 2หลักสิบ เอา
ลองดูเนาะลองดูเนาะ
ลองดูครับแม่ครับผม
ค่ะ
จ้ะ
ครับขอบพระคุณครับแม่
จ้ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะแม่ แม่น้ำเชียร์อัดเสียงแม่เอานิดเดียว
<laughs>
ค่ะขอบพระคุณหลายๆได้แม่
ค่ะ
ค่ะแม่สวัสดีค่ะ เอาค่ะ
เอาครับผม เลขแม่ FC เชียงรายครับผม
ค่ะ
ต้องหันเลขล่างเพิ่นรุดครับผม
ค่ะ
เลขล่างเพิ่นรุด เอาครับพี่น้องครับผมครับพอดีมาธุระมาส่งของให้พี่น้อง FC ครับผมแม่โทรมาพอดีครับมานำเสนอ อยู่หลังรถครับผมบัดนี้ก็หลักสิบบนแม่ FC เชียงรายได้ครับผม งวดนี้ครับ หลักสิบบนได้5432ครับพี่น้องแม่มัก4กับ2ครับ แม่มัก4กับ2ครับพี่น้องเนาะ ก็มีของเก่างวดว่างหันให้พี่น้องเบิ้งนำครับผม ครับ งวดว่างหันก็ได้พิสูจน์แล้วครับผมว่าหลักสิบเพิ่นมาอีหลีครับมา7ครับ งวดนี้5432แม่มัก4กับ2ได้ครับผมเพิ่นบ่ได้ประกบคู่ให้ครับ ส่วนเลข ล่างครับผมเพิ่นว่าเบิ่งอีกสักงวดหนึ่งครับพี่น้องเนาะ อีกสักงวดครับผมครับสูตรที่ เดินดีเขามาครับผมว่างหันหลุดไปเพิ่นให้0กับ1งวดนี้ได้6กับ5เด้อครับพี่น้อง6กับ5เด่นล่าง2ตัวมา1ตัวครับผมสูตรนี้จะมาไหมครับพี่น้องเนาะ ครับจะเดินยาวต่อบ่ครับผม แม่ FC จากเชียงรายครับ นี่แหละครับ เอา พิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะ หลักสิบบน เดินดีครับผมพิสูจน์แล้ว งวดนี้ได้5432ครับ ลองหา พิจารณาเบิ้งหลักหน่วยแม่นๆครับพี่น้องมาประกบใส่กับเลขแม่ครับ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้แนวทางตัวเลขแม่ FC จากเชียงราย มาด่วนๆครับผม เลขหลักสิบบนครับก็ไม่ใช่ว่าที่แม่เขียนนั่นสถิตินะครับผม
ค่ะ
ก็ได้พิสูจน์กันแล้วว่าเขาอีหลีครับพี่น้อง
อืม
เข้าจริง ก็คือเขา7 แมนหลักสิบบน
7เลยเนาะเฒ่า ค่ะ หลักสิบบน
แต่ว่าแม่ไปมัก6ครับผมแม่ประกบ68
ก็ตามสูตรมันก็หกก็มาแห้งอีหลีเดิเฒ่า
แม่นหกนี่
ค่ะ
ทุกสำนักแทบทุกสำนักแหละครับผม
บ่ได้ลอกกันเลยเดิเฒ่า
บ่ถ้าเลขมาออกมา68หรือว่า6หยังนี่เข้า
67นี่เฒ่า
67 นี่
เฮ่ตึมเลย
เฮ้เฮ้ตึมเลยครับผม
67พันไปออกหลัก
ข้างหน้าเนาะ
พันกับหลักหมื่นดิเฒ่า
โอ้
โอ้ยค่ะท่านผู้ชม ก็67ไปออกหลักพันกับหลักหมื่น
เนี่ย
ค่ะ
ถ้าออก67เฮ้ตึมเลยครับผม
ถ้าออก67กะ โอ้ 100%นี่ FC นี่น่าจะถือประมาณ 80%พุ่นดิเฒ่า
แม่น
แต่ว่าคันออกคือเมื่อวานนี่ขอโทษเลยค่ะท่านผู้ชม <laughs> 77กับ78เลขพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
เลขพี่น้อง
เอา น้ำเชี่ยกะขออัดเสียงแม่เพิ่นให้ FC ฟังหน่อยๆเพิ่นบ่ค่อยอยากให้อัดเสียงดอกเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะก็เลยขอเพิ่นค่ะเสียงนี่เป็นเสียงแพรรี่นะคะอันดังกืดๆอยู่นี่ค่ะ
ครับ พิจารณาเบิ่งครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับพิสูจน์แล้วว่าหลักสิบเพิ่นเข้าแล้วก็ เลขล่างนี่เพิ่นก็ จะเบิ่งอีกสักงวดหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าหลุดสองงวดก็จังสิบ่ปล่อยครับผม
ค่ะ
ครับเพราะว่ามันเดินมายาวอยู่
แม่นค่ะ
เพื่อว่าหลุดทีเดียวแล้วจะมาเดินต่อครับผม
ค่ะ เท่าหาติดเลขพ่อนายอยู่เด้
แม่นนี่แหละ พอนายเพิ่นก็มักลงล่างเนาะ
เพราะ เพิ่นว่างวดนี้จังได๋มันก็ขึ้นบนเพิ่นว่า
บ่บนบ่บัดนี้
แม่นเพิ่นเว้าเองนะ
ครับ
อันนี้เพิ่นวิเคราะห์มาค่ะ
บัดนี้สิเป็นบน
ปกติมันเป็นบนแม่เฒ่า
มันลงตาราง
มันลงลาง3งวดแล้วเลขพ่อนายวิ่งตัวเดียว
ครับ
สูตรเดียวกันกับปู่อารมณ์ดีดิ
น่าจะแม่น
ค่ะ
อันเดียวกัน
ค่ะ โอ้ค่ะ แม่เพิ่นกะ หาอยู่หลักสิบค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้พูดถึงวิเคราะห์ให้ FC ฟังเนาะ
ครับผม
ค่ะ แชร์ความรู้กันค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ FC เพิ่นก็เก่งหลายท่านเด้อค่ะเพิ่นไปเบิ่งหม่องอื่นมาเพิ่นก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันเนาะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็มาร่วม วิเคราะห์กับทางช่องอีกค่ะ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางของแม่
แม่ FC จากเชียงรายครับผมแม่ FC เชียงราย
ค่ะ ค่ะหลักสิบบนกับล่างอีหยังเถา
ครับ ล่างก็คือตัวเด่น
เด่นซื่อๆบ่
แมนเด่นซื่อ
ค่ะ เอาหาตัวมาประกบเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
เด่นสองตัว ครับ
พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ